เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จลงณพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงทอดผ้าไตรแด่พระสงฆ์สิบรูป ทรงหลั่งทักษิโณทก เมื่อพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา และเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว ทรงจุดเทียนที่ครอบน้ำพระพุทธมนต์ ทรงประเคนครอบน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์ และทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งยังทรงมีพระดำริที่จะนำแนวคิดที่เป็นสากล มาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอด มรดกภูมิปัญญาผ้าไทย ทรงดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้เสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของภาคต่างๆ เพื่อยกระดับสินค้าพื้นเมือง โดยเฉพาะผ้าไทยให้เป็นที่รู้จัก เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพิ่มช่องทางการตลาด ตลอดจนทรงเป็นบรรณาธิการบริหาร หนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือ Thai Textile Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสอง สำหรับเป็นสื่อในการเรียนการสอนระดับนานาชาติ ว่าด้วยเรื่องของผ้าไทย นอกจากนี้ยังทรงออกแบบลายมัดหมี่ ลายขอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ที่ทุกลวดลายเปลี่ยนไปด้วยความหมายพระราชทาน ช่างทอผ้า เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที เสด็จไปยังท่าวาสุกรี ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์จัดถวาย เพื่อพระราชทานเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ โดยจะนำไปให้ความช่วยเหลือ แก่นางบุญโฮมไวโพ เกษตรกรอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น สำหรับการเลี้ยงดูและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร จากนั้นทรงปล่อยนกปลอดหัวโขนจำนวน สามสิบห้า ตัว พร้อมกับทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยน้ำจืด เก้า ชนิด ซึ่งกรมประมงจะถวายลงในแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาชะโอน ปลาโพง และปลากระโห้ รวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไป เมื่อเสด็จถึงยังวังสุโขทัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศาลพระภูมิ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง สักการะศาลพระภูมิ จากนั้นเสด็จไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ณ บริเวณด้านหน้าพระตำหนักพัชราภิรมย์ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ที่บริเวณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาส ให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข หัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำผู้แทนหน่วยงานข้าราชบริพารในพระองค์ และข้าราชบริพารในพระองค์ เฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จขึ้นพระตำหนักใหญ่ พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง เฝ้าถวายจากการดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี เมื่อพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งข้างธรรมาสน์ ทรงจุดเครื่องทรงธรรม ทรงศีล สมเด็จพระวรรณรัตน์ถวายศีล ถวายพระธรรมเทศนา และทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรม ถวายพระสงฆ์สิบรูป ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ